ภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่ผมจะต้องทำงานร่วมมือร่วมใจไปกับทุกๆท่านเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของปวงชนชาวไทย สามสิบ บาทรักษาทุกที่และฟอกไตฟรีได้ทุกแห่งผลักดันระบบ telemedicine ให้ครอบคลุมในทุกๆรพสตเดินหน้าดูแลรักษาโรคมะเร็งด้วยการมีเครื่องฉายแสงให้ครอบคลุมได้ทุกพื้นที่ การมีสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการมีความรู้ที่ถูกต้องนำไปใช้ได้จริง สร้างสังคมที่ประชาชนเนี่ยมี health literacy อย่างแท้จริง ลดภาระของคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ภายในระยะเวลาเพียง สี่ เดือน เราจะต้องสร้าง Quick Win ให้เป็นก้าวสำคัญ มุ่งพัฒนาช่องทางให้ประชาชนเข้าถึงความรู้ด้านสุขภาพ เราจะจัดให้มีซูเปอร์แอปด้านสุขภาพที่ส่งเสริมการสร้างแอปพลิเคชัน ให้กระทรวงสาธารณสุขเพิ่มปริมาณคุณภาพของข้อมูลสุขภาพให้เข้าถึงได้ หมอไม่ล้าประชาชนไม่รอ เชื่อมต่อทุกบริการผ่านเทคโนโลยี เราจะพัฒนาระบบซูเปอร์แอปด้านสุขภาพ ยกระดับหมอพร้อม เป็นหมอพร้อม plus ที่ให้ประชาชนเข้าถึงบริการทุกอย่างได้ภายในแอปเดียว ข้อมูลสุขภาพจะต้องเชื่อมโยงเป็นระบบเดียวกันทั้งประเทศ ใช้ระบบอัจฉริยะเพื่อลดความซ้ำซ้อนในการทำงาน เพิ่มความแม่นยำ และสนับสนุนการทำงานของบุคลากรอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ผ่าน เอ ไอ Chatbot และ ไอ โอ ที รวมถึงการสร้างคลังข้อมูลกลางด้านสุขภาพ เอาไว้สำหรับวิเคราะห์บริหารจัดการและรายงานผลให้ได้แบบเรียลไทม์เรื่องคาร์บอนเครดิตถือเป็นส่วนหนึ่งในวาระสำคัญที่รัฐบาลให้ความสำคัญอย่างยิ่ง กระทรวงก็จะขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเพิ่มพื้นที่สีเขียว สนับสนุนการใช้รถไฟฟ้า อาคารอนุรักษ์พลังงาน รวมถึงการจัดทำ dashboard carbon footprint เพื่อวัดและติดตามผลให้เป็นระบบ เราจะเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจใหม่ของประเทศ ด้วยการแพทย์มูลค่าสูง เราจะพัฒนาประเทศไทยให้สู่เป็น Medical Wellness Hub แห่งภูมิภาค ผลักดันอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและความงามของไทย ทั้งบริการศัลยกรรมตกแต่ง สมุนไพร นวดไทย ภูมิปัญญาไทยดั้งเดิม ให้ก้าวสู่ระดับโลก นอกจากนี้เราจะผลักดันการแพทย์แห่งอนาคต การแพทย์แม่นยำ Precision Medicine ข้อมูลจีโนม เอ ไอ การวางแผนการรักษาที่ระบุเฉพาะตัวบุคคล ต่อยอดด้วยผลิตภัณฑ์การแพทย์ชั้นสูง เราจะขับเคลื่อนการดำเนินงานที่จับต้องได้ได้แก่การจัดตั้งพื้นที่นำร่อง เอ ที เอ็ม พี การเปิด Precision Medicine Training Center National เอ ที เอ็ม พี Center การผลักดันแผน Genomic Thailand ในระยะที่ สอง ตลอดจนการขยายการให้บริการปลูกถ่ายอวัยวะให้ครอบคลุมยิ่งขึ้น ในเรื่องสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างจะขาดไปไม่ได้เลย ถ้าเราขาดการสนับสนุนขวัญและกำลังใจของบุคลากร ดังนั้นเราจะดำเนินการอย่างเร่งด่วน ประเด็นเรื่องการเพิ่มค่าตอบแทนตามภาระงานให้เป็นธรรมและเหมาะสม จะจัดสรรอัตรากำลังคนและทีมสนับสนุนให้เพียงพอ ตามบริบทของแต่ละพื้นที่ พร้อมทั้งยกระดับสวัสดิการและการพัฒนาบุคลากรให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ เราจะปฏิรูประบบกฎหมายสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขจะต้องเป็นตัวอย่างของระบบราชการที่ยืนเคียงข้าง บุคลากรพี่น้องในทุกระดับทุกวิชาชีพ ดูแลชีวิตการทำงาน และคุณภาพชีวิตอย่างแท้จริง สร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่มั่นคงทันสมัย เต็มไปด้วยความตื่นตัวในการขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคต
พร้อมที่จะสนับสนุนนโยบายต่างๆ และให้ความร่วมมือ ดำเนินงานตามนโยบายทุกประการ ผมเชื่อมั่นว่าระบบสาธารณสุขของเราจะต้องแข็งแรงตั้งแต่รากฐาน เราจะยกระดับอสมให้เป็นผู้ช่วยด้านต่างๆ ฝึกหลักสูตรอบรมมาตรฐานวิชาชีพ เพื่อสร้างหลักประกันรายได้ และจัดให้มีสวัสดิการค่าตอบแทน และให้การปฏิบัติหน้าที่ของพี่น้องอสมมีกฎหมายคุ้มครอง ผมจะเน้นการลงพื้นที่กวาดล้างเชิงรุก และทำให้เข้าถึงผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มีคุณภาพและปลอดภัยของทุกมิติของชีวิต อีกเรื่องที่สำคัญและถือเป็นผลกระทบต่อภาระค่าใช้จ่ายของหน่วยบริการของกระทรวงสาธารณสุขและประเทศไทย คือการดูแลสุขภาพแรงงานต่างชาติ และแรงงานต่างด้าว เราจะวางระบบที่ดูแลกลุ่มคนเหล่านี้อย่างเป็นธรรมกำหนดให้แรงงานต้องซื้อประกันก่อนขออนุญาตทำงาน และใช้ระบบ อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยในการจัดการ ผมยินดีอย่างยิ่งที่จะร่วมงานกับทุกท่านปัญหาต่างๆ ที่พวกเราจะเจอและแก้ไขไปด้วยกัน ผมพร้อมอย่างเต็มที่